สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Maple Story Mobile นะครับก็วันนี้นะครับผมจะพามาทำกิจกรรมศึกตะลุมบอลนะครับก็เหลือระยะเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับก็เพียงแค่สี่วันกับยี่สิบชั่วโมงนะครับก็ ตอนนี้นะครับผมยังไม่เคยเข้าไปเลยสักครั้งนะครับตอนนี้ก็ จะมาเล่นครั้งแรกนะก่อนอื่นเลยนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะโอเคก่อนที่จะเริ่มนะเราไปดูร้านค้ากันก่อนว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ นี่นะครับของนะครับที่เราสามารถเอามาแลกนะ อันนี้เดี๋ยวผมว่าผมจะแลกอันนี้นะ นี่นะครับ skin damage นะ นี่นะครับเวลาเวลาเราทำ damage ก็จะเป็นแบบนี้นะ นะครับแบบนี้เลย ไอที่เป็นเลขที่เป็นไฟนี่คือน่าจะติดคีนะครับ โอเค สิ่งที่ผมจะแลกก็น่าจะเป็น skin damage นะ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวของอื่นค่อยว่ากัน เอ่อได้รับสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญต่อวันนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลย มาดูซิว่าเราจะไหวหรือเปล่านะ อันนี้เราก็กำลังรอการจับคู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะตอนนี้ ตอนนี้ก็มีแค่หนึ่งทับสี่นะครับก็ หนึ่งคน อยู่เลย ไม่รู้ว่าจะมีคนเล่นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็รออยู่นะ ตอนนี้ก็รออยู่นะอ่ะสามคนแล้วนะครับ โอเคจับคู่สำเร็จแล้ว เดี๋ยวเรา น่าจะได้เข้าไปในเกมแล้วนะครับ นี่นะครับเข้ามาแล้ว ต้องเล่นเองนะ อ่ะเจอคนไทยด้วยนะมาน้อยนะครับ เจอคนไทยด้วยนะ เฮ้ยเก็บของก่อนเก็บของก่อน โอ้โหเราเจอคนเก่งแน่เราต้องหนีกัน โอ้โห โอ้โหนี่ครับเราก็ฟันไปเลยนะ นี่นะครับ เราก็ฟันไปเลยนะ ไม่รู้เราจะไหวป่ะนะแต่ที่แน่ๆผมกดกดฟันรัวๆเลยนะครับ ไหวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแต้มกันเลยนะเขาหนีไปแล้วอะ ตอนนี้ผมหนีบ้างนะ แล้วคนนี้ยืนเฉยๆนะครับเราก็ตีคนนี้เลยแล้วกัน ไม่เป็นไร เราก็ตีไปนะครับ มาน้อยมีห้าสิบแต้มแล้วนะ โอเคเราก็มีห้าสิบแต้มแล้ว โอเคบวกต่อนะครับ ตอนนี้เราก็ตีรัวๆเลยนะ นะครับ เขาหนีเรานะตอนนี้ อึ๊บตามไปตามไปตามไปตอนนี้เราต้องตามนะ นี่นะครับ เราก็ตีต่อไปเลยนะ คนนี้เขาไม่ขยับนะ นี่นะครับตีไปนะครับตีเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้มองไม่เห็น damage เลยนะ โอ้โหโอ้โห นี่บู๊กันมันบู๊กัน บู๊กันยังแบบว่า เละเลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้เรา ตายไปตัวนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็ฟันต่อเลยนะตอนนี้ ต้องไล่ด้วยนะครับ เขาหนีเรานะเมื่อกี้เขาหนีเรา เราก็ฟันต่อเลย มีแต่คนหนีนะครับตอนนี้ นี้เราได้แค่ห้าสิบแต้มอยู่นะ ก็ยังไหวอยู่นะครับ เฮ้ย ฟันไม่เข้าแฮะ โดดตามไปครับโดดตามไปโดดตามไป นี่ครับฟันไป ฟันไปฟันไป เราก็ฟันไปเลยนะ พวกนี้มันชอบหนีนะ เราตีเข้าแล้วตีตีเข้าแล้วตีเข้าแล้ว คือที่ผมเล่นคือของฟรีเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ที่ผมเล่นคือของฟรีทั้งหมดเลยนะ อึ๊บ อึ๊บโอ้ยเก็บไม่ทันไม่ทันอยู่ทันอยู่ เหลือเวลาไม่กี่วินะ ตอนนี้เราอยู่ที่สามนะ ตายอีกแล้วนะ ต้องหาตัวที่แบบว่า damage แบบจัดๆหน่อยนะครับ ตรงนี้มีอะไร เหมือนคนนี้เขาไม่อยู่นะ นี่นะครับ เราก็ตีตีสองตัวไปเลย ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะ อ๋อ ที่สี่จะได้สองร้อยห้าสิบเหรียญนะ ก็ได้วันละ พันห้านะ เราก็เข้าตามช่วงเวลานะครับ แล้วก็ เอาเหรียญเนี่ยไปแลกของนะ โอเค เรามาดูกัน เข้าฟรีสิบครั้งต่อวันนะครับ คือว่าเราเล่นวันเดียวเราสามารถแลกของพวกนี้ได้เลยนะครับ นี่นะ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเอาเหรียญไปทำอะไรนะ เหรียญจะถูกส่งมาที่นี่นะครับ จดหมายนะ นี่นะครับ เราก็ เอามาซื้อของเนาะ นี่นะครับ นี่นะ มีห้าร้อยเหรียญนะ ก็มีตั๋วฟรีนะครับ นี่นะครับ ฟรี สิบครั้งนะ แต่เมื่อกี้ผมเข้าไปก็เหลือเก้านะ ก็สามารถเข้า มาเล่นกิจกรรมนะ แล้วก็เอามาแลกของนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นจะนานไปเนาะ โอเคครับ ท่านเพื่อนชอบช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้จะทยอยลงคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ยังติดธุระเรื่องงานประจำนะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ